Barbatos ธรรมดากับ Exia ธรรมดาโอ้นี่ศึกระยะประชิดอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย ซึซึนะซึซึนะตอนดึกตอนเด็กอะตอนเด็กตอนเด็กไอ้นี่ก็เด็กเหมือนกันเออเด็กสองคนได้มาตีกันแล้ว <laughs> นี่ศึกเด็กอะศึกเด็ก อืมอาซาซีกันดั้มอ่ะตามชื่อคนขับใช่ไหมตั้งใจนะเขียนกันนั่นดิถ้าเกิดว่าเป็นอารีอาซาซีเออ A ก็เป็น R ใช่ป่ะเออ R ก็ซาก็ได้ C C ก็จะเป็น H E เอออ่านอย่างนั้นก็น่าจะได้เหมือนกัน ไปแล้วไปแล้วโอ้ ไอ้ศาสนาตอนเด็กนี่ไหวไหมเพื่อน โดนโดนโดน
遅い。そろそろ仕掛ける。
เรียบร้อย เฮ้ยศาสนาอย่าดิศาสนาตอนนี้มันยังเด็กเกินไปที่จะลบอ่ะจริงๆศาสนาไม่ได้อยู่ใน Celestial Being ด้วยซ้ำนะ ศาสนามันโดนไอ้ไอ้รีวองอ่ะลากมันเข้า Celestial Being แต่ว่าจริงๆคนที่เข้า Celestial Being ได้จะเป็นจะต้องเป็นคนที่ถูกรับเลือกจากเวด้าตรงๆอ่ะถึงจะเข้าได้ศาสนาไม่ได้เข้ามาด้วยวิธีปกติแต่ว่าเล่นเส้นจากไอ้ตัวรีบอนเข้ามาเออไอ้รีวองเล่นเส้นให้มันเข้ามาได้อะ ศาสนาถ้าจะเข้า Celestial Being อ่ะต้องเป็นตอนที่ขับ Double O แล้วนู่นอ่ะถึงจะเข้าได้อะนะ เด็กเส้นนั่นเนี่ยเขาเป็นเด็กเส้นเออเด็กเส้นโดนไปตอนนี้มันยังไม่เก่งอ่ะ <laughs> ไอ้ศาสนาตอนนี้มันยังไม่เก่งทำใจ กูเป็นเด็กเส้นเข้ามา
鉄華団はやらせない。
โอ้มีคามใส่แหลกเลยอะ
それならこういう戦い方もある。まだやれる。
ไอ้เหี้ย combo ไม่โดน <laughs> ไอ้ประเด็นคือ combo ไม่โดน ซูซานะ combo ไม่โดนเมื่อกี้ เออเจอเขาทำไม่ตายเลย
ここで死んでもらう。オルガと鉄華団のために。
ดาบกระบอง <laughs> ใหญ่เหมือนกันทั้งคู่
今のじゃこれ以上は
ไอ้ยังไม่โดนอีกแล้ว combo หลุดอีกแล้วอ่ะซูซานะ combo หลุดบ่อยไปไหมเนี่ย
次の敵はどこだ。今のじゃ
<laughs> แล้วก็โดนปืนยิงตายง่ายๆเลย
今度こそ援護。
มิคาเหลือชีวิตอยู่อีกสามซูซานะเหลืออีกสองโอ้โหห่างกันหนึ่งชีวิต ไหวไหมเนี่ยเพื่อนเนี่ย
サポート頼んだよ。行くよ。
เอาจริงๆนะถ้าวัดตามหลักแล้วอ่ะ บาบาทอสสู้เอ็กเซียไม่ได้นะ แค่หุ่นนะแค่หุ่น ไอ้ ว่าก่อเอ็กเซียทำจาก E คาร์บอนป้องกันอาวุธประเภทของบาบาทอสได้อย่างดีเลยอ่ะจริงๆแล้วอาวุธของบาบาทอสไม่น่าจะทำลายเอ่อทำลายเอ็กเซียได้ด้วยซ้ำเออ <laughs> แต่นี่มันคือเกมไงมันตัดเรื่องของเกาะออกไปหมดเลยเออ ไม่งั้นอ่ะบาบาทอสโดนปืน beam ของเอ็กเซียก็คงจะไม่ไม่ลดเหมือนกันอ่ะเลือดก็คงไม่ลดเหมือนกัน แต่นี่ลดเนาะเออ ไม่ใช่สเปคหนังไงนี่สเปคเกมต้องให้เท่าเทียมกันหน่อย เขาบอกสเปคหนังอ่ะกูยืนให้มึงตบเลย <laughs> มึงตบกูไม่ได้หรอกอย่างเงี้ย เซซึนะนะ กูยืนให้มึงตีกันเลยกูเลย
鉄華団はやらせない。任せたよ。今のじゃまだだ。バルバトス。ここで仕留め
เรียบร้อยเจอ combo ดาบ
あんたじゃ俺には勝てない。
อ๋อเหลือ repair <laughs> รอดเพราะ repair อืม
バルバトス。確実に当てる。これこれ。
โดนอยู่ดีเออเจอฟาดเลยตาย <laughs> มันยังเด็กไปจริงๆซุสนะตอนนี้ยังเด็กไปไม่ได้หรอกเออ กูเข้า Celestial Being ไม่ได้ด้วยซ้ำถ้าเอาจริงๆ แห <laughs> มแหมแหมเข้าได้เพราะเด็กเส้น
どういう顔をするんだろう。